เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการนะครับศึกเกียรติเพชรประจำวันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2560 โดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรจัดนะครับยอดเก็บได้ 86,920 บาทต่างชาติ 71 คนครับ โชคดี PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเจอกับสปรินเตอร์แป๋งกองปราบ โชคดีมา 121.8 นะครับส่วนทางด้านของสปรินเตอร์มา 121.4 มวยคู่นี้ใช้บริการกันมาแล้วนะครับ1ครั้งนะครับเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 60 ครับกับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือไกลครับ โชคดีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสปรินเตอร์มาแบบพลิกล็อกเลยนะครับ และ3ฟอร์มหลังของเขานี่ดีมากครับ ชนะปืนกลเล็กนครศรีชนะสปรินเตอร์แล้วก็มาชนะน้องยก2ตีโต้หอยหวานโภชนาครับ อีกหนึ่งศิษย์รักของเสียแขครับส่วนสปรินเตอร์แป๋งกองปราบนี่ติดทหารนะครับสมัครเลยนะครับ ชนะลาวน้ำมูลเล็กทีเด็ด99แพ้โชคดีคนนี้ครับแล้วก็มาแพ้ฟ้าใหม่แบบพลิกล็อกทั้ง2ไฟต์ กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์นะครับอีกหนึ่งกรรมการคุณภาพของลุมพินีครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ค่อนข้างจะ ใสบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ ได้รับความเชื่อถือครับกรรมการธนง เตะซ้ายครับ โชคดีถีบขวาไปครับ แข้งขวาวันนี้เกี่ยวแล้วคืนซ้ายครับ เนี่ยครับแล้วก็พยายามสร้างจังหวะให้ตัวเองครับสปรินเตอร์ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรปตอนะครับกับผู้พันเบิร์ดครับ สับศอกซ้ายครับสปรินเตอร์ สมัครทหารเลยนะครับ งัดศอกขวาครับโชคดีตีเข่าซ้ายไป เด้งตีเข่าขวาครับ เตะซ้ายคืนซ้ายครับ ยก3ปล่อยตัวมานี่สปรินเตอร์ต่อ 11-8 นะครับ แทงเข่าซ้ายครับแทงราคา หมัดขวาครับ โอ้วันที่ชนะสปรินเตอร์มาเมื่อวันที่7มีนาคมนี่ก็มีหมัดเนี่ยครับเตะขาต่อยหมัดครับ วันนี้สปรินเตอร์ชกละเอียดเอาละครับเข่าไปคืนด้วยเข่าซ้าย เดินครับโชคดี เตะขวาไม่เข้าครับเจอแข้งซ้ายครับ เจาะยางครับโชคดี เนี่ยครับพยายามหาช่องเจาะเลยนะครับแต่ว่าสปรินเตอร์ครับโอ้โหรอดักแทง แล้วก็เตะซ้ายครับ นี่ครับเตะซ้ายหมัด1 2 3 4โอ้โหแข้งซ้ายสูงครับ หมดยกที่3ครับทีไปเลยครับ โอ้โหโชว์เลยครับปลายยกครับสปรินเตอร์แป๋งกองปราบ วันนี้นี่มามาดใหม่จริงๆนะครับนอกจากทรงผมแล้วครับ คือปกติแกก็เป็นมนุษย์ทรงผมมนุษย์โบราณนะครับนักรบโบราณครับ แต่พอไปติดทหารก็แหม ก็เกลียนแบบนี้ครับ เกลียนที่ศีรษะนะครับไม่ใช่เกลียนที่นิสัยครับ ยกที่4นะครับปล่อยตัวมาสปรินเตอร์ต่อ 6-1 ไปเลยครับ โชคดีครับ ค่าตัวดีอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทนะครับทั้งคู่ครับเตะซ้ายครับสปรินเตอร์ สายจรวดรางครับแทงเข่าซ้าย เนี่ยครับมีต่อยล่างแล้วก็ขึ้นบนครับแต่ว่าสปรินเตอร์ครับยังไม่หลงหมัดครับ ยังไม่โดนเต็มๆครับ ต่อยลำตัว เด้งตีขวาครับ เตะซ้ายครับสปรินเตอร์ ลูกซ้ายก็ไม่ได้ เตะซ้ายครับสปรินเตอร์ครับโชคดีต่อยลำตัว หมัดขวาครับ โอ้ต่อยไม่โดนเลยนะครับวันนี้ครับ ดูครับระบบป้องกันดีมากครับสปรินเตอร์ครับ เตะซ้ายครับ โชคดีนี่จริงๆแล้วมีโปรแกรมจะเจอกับสิงห์พลันชัยนะครับแต่ว่าสิงห์พลันชัยนี่ถอนครับ ก็เลยสลัดดอกเอาทางด้านของสปรินเตอร์ที่จะเจอกับทางด้านของฟ้าใหม่ มาเจอกับทางด้านของ โชคดีแทนครับก็วนกันอยู่อย่างนี้ครับวนกันชกได้ ใครจะชกกับใครนี่ก็ไม่มีใครชี้ขาดได้ว่าจะต้องชนะนะครับ เนี่ยครับสถานการณ์ตอนนี้คือโชคดีขึ้นมานี่เป็นต่อด้วยนะครับ มองว่าสปรินเตอร์ติดทหารอาจจะยังไม่ได้ซ้อมครับอาจจะวิ่ง ฝึกทหารเกณฑ์ใหม่ครับ แต่ตอนนี้ดูฮะโอ้โหร่างกายดีมากครับ เป็นนักชกพ่อลูกอ่อนด้วยนะครับภรรยาเพิ่งคลอดลูกวัย6 เดือนครับ นะครับเตะซ้ายครับเจอแข้งซ้ายจากโชคดี สีเสื้อเดิมก็ลูกบกแล้วครับ นานมามากแล้วครับประมาณ7 ปีแล้วครับ มาเป็นแป๋งกองปราบ ชักจะเดินไม่สุดแล้วนะครับโชคดี ทำอะไรไม่ถนัดไปหมดเลยครับ เตะขวาครับโชคดีครับ เสียงเชียร์ก็เงียบไปด้วย หมดยกครับ ยกสุดท้ายน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามีอัดฉีดโชคดี PK แสนชัยมวยไทยยิม 500,000 บาทครับ500,000 บาทครับ มีพลังเท่าไหร่รวบรวมมาแล้วครับโชคดีครับถ้าเกิดเปาะสปรินเตอร์ช็อก ชักแงกแงกนี่โอ้โห เงินครึ่งล้านนะครับ ชกมวยไฟเดียวครับเท่ากับคน หาเงิน10 ปีนะครับโยนเข่าซ้าย ไม่ได้พูดเกินเลยนะครับต้องบอกว่าหาไปใช้ไปเงินเดือน 15,000 16,000 นี่ต้องหาเป็น10 ปีครับถึงจะเก็บได้500,000โอกาสมาครับ แต่ว่าสปรินเตอร์ก็ พยายามปิดโอกาสของโชคดีครับนี่เตะซ้าย ไม่เป็นเป้านิ่งครับเป็นเป้าเคลื่อนไหวครับวนออกขวาทีซ้ายที แทกหมัด หมัดด้านแล้วครับวันนี้ หมดยกสุดท้ายครับ500,000เอาไว้ก่อนครับ ยิ่งชกยิ่งเล็ก กรรมการธนงพุ่มพานิชครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่ทางด้านของสปรินเตอร์แป๋งกองปราบนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนโชคดี PK แสนชัยมวยไทยยิมล้างตาได้สำเร็จซะด้วย ผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับนี่ครับพลทหารครับ